สวัสดีครับผมจากร้านดีจริงการเกษตรนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวเครื่องตัดหญ้า 4 จังหวะ 4 แรงม้ารุ่น GX50 กันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูภายในกล่องกันเลยครับ หลังจากที่เราแกะจากกล่องมาเรียบร้อยนะผมตัวนี้ต้องบอกเลยว่าได้มาครบเครื่องมากๆนะครับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสายสะพายนะครับที่ให้มาในแบบสายสะพายบ่าคู่เลยนะครับผมใส่ง่ายใส่สบายไม่ปวดบ่าแน่นอนนะครับและยังมีในส่วนของถุงเครื่องมือนะครับลูกค้าไม่ต้องหาเพิ่มนะครับตัวนี้มีพร้อมถอดประกอบเลยครับผมและเท่านั้นยังไม่พอนะครับมีในส่วนของแว่นให้อีก1อันนะครับผมเป็นแว่นกันสะเก็ดหญ้านะครับแล้วก็ถุงเครื่องมืออีก1คู่ไปเลยนะครับและเรามาดูในส่วนของใบมีดกันนะครับผมตัวนี้เป็นใบมีด12นิ้วทรงมะละกอนะครับหนาพิเศษ2มิลเลยครับผม ชุดคันเร่งนะครับตัวนี้จะเป็นชุดคันเร่ง GX35 นะครับผมเร่งง่ายไม่ฝืนแน่นอนนะครับ ชุดก้านมาในรูปแบบของก้านล็อกนะครับผมสามารถเร่งรอบสูงได้สบายเครื่องไม่สั่นตามแน่นอนนะครับประกับแฮนด์ให้มาหนาพิเศษแบบนี้เลยครับลูกค้าแล้วก็ในส่วนของตัวก้านนะครับเป็น 28 มิล9ฟันนะครับผมเฟืองมาตรฐานสามารถใส่กับหัวพรวนดินหัวสูบน้ำหัวต่อเลื่อยได้เลยครับผมเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปเริ่มวิธีการประกอบกันเลยครับ เป็นที่เรียบร้อยสำหรับการประกอบเครื่องนะครับผมตัวนี้ประกอบไม่ยากครับลูกค้าเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปเติมน้ำมันเครื่องและน้ำมันเชื้อเพลิงพร้อมลุยงานกันเลยดีกว่าครับ วิธีสตาร์ทเครื่อง GX50 นะครับลูกค้าขั้นตอนแรกเลยครับผมให้เรากดเปิดสวิตช์ตรงคันเร่งนะครับหลังจากนั้นนะครับผมกดที่ลูกยางใสๆเพื่อดูดน้ำมันเข้าคาบูนะครับลูกค้าหากเครื่องเย็นอยู่นะครับให้เราดันโช้คขึ้นอย่างนี้ครับแต่ถ้าเกิดเครื่องร้อนแล้วให้ปิดได้เลยครับผม หลังจากนั้นก็ดึงสตาร์ทได้เลยครับ สำหรับชุดนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับลูกค้าราคาเพียง 2,990 บาทเท่านั้นนะครับจัดส่งฟรีชำระปลายทางได้เลยครับผมไม่บวกเพิ่มนะครับแล้วก็มีในส่วนของของแถมเพิ่มเติมให้นะครับผมเป็นใบมีดวงเดือน10นิ้ว40ฟันให้1ใบนะครับแล้วก็ชุดจานเอ็นอีก1ชุดไปเลยตัวเครื่องรับประกัน1ปีเต็มนะครับสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านดีจริงการเกษตรเลยครับ